ร่องหนึ่งประมาณไร่หนึ่งค่ะ
อ๋อประมาณไร่หนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
คุณปุ้ยปลูกอะไรบ้างนอกจากนอกจากกะเพราแดง
กุ้ยช่ายแล้วก็โหระพา
เนาะ
ผักกาดหอมขึ้นช่ายก็ใช้หมดแหละ
แต่รอบนี้เป็นกะเพราแดงเห็นมีกะเพราขาวด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าอายุเท่าไหร่แล้วกะเพราแดงเรา
ห้าเดือนแล้วค่ะ
เก็บมากี่รอบแล้วครับเนี่ย
เยอะแล้วค่ะเก็บตลอดค่ะ
นะครับ
คือถ้าถ้าหยุดน่ะหยุดก็หยุดได้แค่สองสามวันแล้วก็ต้องกลับมาเก็บอีกแล้ว
มันแตกยอดแตกใบอยู่อย่างนี้ตลอด
ใช่ค่ะ
และแน่นอนว่าคุณปุ้ยใช้ โฟร์ ที
ใช่ค่ะ
อีกประมาณกี่วันครั้งครับ
อาทิตย์ละครั้งค่ะใส่ปุ๋ยที่เดือนละครั้งและฉีดโฟร์ทีบำรุง
อืม
อาทิตย์ละครั้งคือส่วนตัว
ครับ
ชอบโฟร์ทีเพราะว่าคือเหมือนเป็นอาหารเสริมเราก็เลยใส่ให้กับผักทุกตัวอย่างกะเพราขาวอ่ะใบก็ใหญ่ใหญ่มาก
อืม
โหระพาก็ใบใหญ่
อืม
แล้วก็มันก็จะเก็บได้นานหลายเดือนใบมันก็จะที่แตกออกมาใบมันก็จะ ใบใหม่อ่ะใบมันไม่กระด้าง
อืมนะครับ
มันจะสวยอ่ะ
แล้วยืดอายุด้วย
ใช่
เก็บทุกวันได้ตังค์ทุกวันครับ